สวัสดีครับสำหรับรายการ ArenaGamer นะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะผมใน lab ของผมนะครับเออวันนี้ก็จะมาแนะนำลิฟต์นะใน Minecraft นะผมลิฟต์ลิฟต์ธรรมดาเนี่ยแหละนะฮะที่ทั้งเออ สร้างง่ายนะครับผมใช้ไอเทมในการสร้างไม่เยอะมาก แล้วก็เมื่อที่ประหยัดน้อยมากนะครับผมแล้วก็มีความเร็วในการ ฟุบฟับฟุบฟับมากนะในการขึ้นลงนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้ weather clear นะฝนจะตกนะ ตอนนี้บ้านผมฝนก็ตกฝนก็ตกนะครับผมก็อาจจะมีเสียงฝนเข้านะก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีนะโอเคนะครับก็ลิฟต์นี้นะครับผมก็ก็คือลิฟต์เอ่อรถนะฮะ มีความเร็วสูงมากจริงๆเดี๋ยวเราผมจะขึ้นไปข้างบนให้ดูนะผม ภายในเวลาไม่เกินสามวินะฮะกดปุ่ม อันนี้ผมดีไซน์เพิ่มขึ้นมานะฮะให้มันใช้แบบเท่ๆนิดนึงสามสองหนึ่งปุ๊บ นะครับผมอ่า นะนะ กี่วิวะเนี่ยไม่ได้นับอ่าโอเคนะก็ประมาณนี้นะขึ้นมาก็จะมีเสียงตึ้งๆนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นวงจรเสริมนะง่ายๆนะมีแค่นี้นะฮะ อ่าเวลาลงก็ลงเหมือนเดิมลง โอเคลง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  ลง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 นะฮะปึ๊บ อ่าแล้วก็ออกนะครับผมวันเวของผมนะฮะอันนี้เดี๋ยว มันง่ายนะครับเดี๋ยวสอนทำก็ได้นะผมอันนี้แค่มาแนะนำเฉยๆนะฮะก็ลิฟต์ตัวนี้มีข้อดีอย่างก็คือการแวะชั้นนะฮะสมมติจะขึ้นไปชั้นสามนะฮะหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งเอ้ยชั้น หนึ่งแล้วกันนะหนึ่งชั้นสองปุ๊บชั้นสามแน่เราก็เจาะรูไว้นะฮะแล้วก็ทำเป็นบันไดก็ได้นะฮะ อันนี้ผมเปิดเอาไว้เดี๋ยวทำเป็นบันไดดีกว่า ทำเป็นบันไดหรือ brick stone ไอ้ brick อันนี้ก็ได้ชึบ อ่ามันก็เป็นทางออกมาอ่าแล้วก็ทำชั้นเป็นชั้นๆไปอย่างนี้ก็ได้นะก็สวยดี นะผมก็เป็นลิฟท์ที่ใช้ประหยัดงบเนาะก็มีแค่เนี่ยบันได บันไดอาจจะ texture bug นิดนึง แล้วก็รถนะรถเนี่ยจะใช้เหล็กไอ้เหล็กต้องใช้เหล็กเยอะหน่อยนะรถสำหรับตัวรถ แล้วผมก็วิธีการสร้างนะฮะ ไม่ยากเลยนะฮะ สอนสด <laughs> อุปกรณ์นี่ มีแค่สองอย่างสามอย่างนะฮะแล้วแต่จะทำนะฮะจะทำอะไร สำหรับตัวไอ้นี่นะไอ้ตัวรถเนี่ยนะฮะหลักการก็ไม่ยากเลยนะฮะเมื่อเราเข้าไปใช่ไหม อ่าสมมตินะอ่าแล้วเนี่ยเวลาคลิกขวาที่รถจะเป็นการนั่งนะฮะแล้วรถมาอยู่ข้างบนเหรอวะพอคลิกขวาก็จะเป็นการนั่งนะแล้วพอคลิกขวาอันก็เป็นการย้ายรถนะผมซึ่งเป็นอะไรที่โอ้ว้าวง่ายมากนะผมซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเหมือน วิธีการใช้นะผม มันไม่ไม่ใช่ที่พูดอ่านะฮะขั้นแรกนะให้คุณสร้างกรอบของคุณนะฮะอ่ากรอบกรอบปากกรอบอ่า สร้างประมาณนี้นะจะใช้บล็อกอะไรก็ได้นะผมแล้วแต่เลยจะใช้อะไร อ่าจริงๆทำยังไงก็ได้นะให้มันเป็นอย่างเงี้ย อ่า อ่าให้มันขึ้นไป สมมติผมจะทำเงี้ย เปิดประทุน อ่า ต่อขึ้นไปนะฮะ สมมติเป็นลิฟต์ของคุณก็ ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงที่ต่อฮะ ประเด็นอยู่ตรงที่ อ่า วางรถยังไง <laughs> ง่ายมากๆครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้นะ อ่า ใครรู้แล้วก็ไม่ดู ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ไม่แค่มาแนะนำเฉยๆ อ่า สมมติเราจะทำ อ่า ระยะนะผมต้องดูระยะด้วย อ่า ระยะประมาณสี่บล็อกกำลังดีนะฮะ เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ พอบล็อกที่ห้าปุ๊บ วางบันไดไปเลยฮะ ตรงนี้คือตรงที่รถจะวางนะฮะ ห้าปุ๊บวางไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บก็วางบล็อกออกต่อจากบันไดออกมาปุ๊บอย่างนี้สักสองบล็อกนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็วาง รางรถไฟไปนะ ถ้ามันเลี้ยวมัน มันเอียงอย่างนี้นะ ให้เราวางอีกอันหนึ่งมันจะตรงไปเลยนะฮะ ทีนี้ก็วางรถปุ๊บตรงไปปุ๊บมาให้มันติดให้สุดนะฮะ แล้วมา test แล้วก็ลองทุบออก แล้วก็อ่า ถ้าวางบล็อกได้แสดงว่าโอเค ครับผม แล้วก็ทุบๆนะฮะ แล้วก็ทุบอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ อ่า ง่ายไหมล่ะ โคตรง่าย อ่า ทีนี้ก็สามารถคลิกขวาขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ออกมาได้ เทคนิคการ การออกแล้วก็โดดออกมานะ ก็คือต้องเหยียบบันไดนี้นะฮะ เนี่ยบันได อ่า เหยียบบันไดปุ๊บ เหยียบบันไดนะ แล้วก็โดดออกมา หรือว่าใครจะทำเป็นบันได แบบนี้ออกมาก็ได้ ยังไงดี ชึบ ตรงนี้ก็ออกแบบกันเอาเองนะฮะ แล้วแต่ความสะดวกเลย แค่มาแนะนำเฉยๆอ่า ทีนี้มันวางไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องดันรถไฟเข้าไปหน่อย ปุ๊บ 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 เข้าไปเอา โอเค วางได้แล้วนะผม อ่า ต้องมีบล็อกตรงนี้นะ ไม่งั้นมันจะเด้งออกมานะ สำหรับรถราง ขึ้นไปปุ๊บ ออก ออก ปุ๊บ อ่ะ เดินขึ้นมา อ่า ยังไงก็ได้ เออ ยังไงก็ได้นะฮะ อ่า หรืออาจจะทำอย่างนี้นะฮะ ให้มันง่ายขึ้นต่อการเดินออก ก็แค่เพียงแค่เปลี่ยน ladder มาจาก มาจากทางนู้นมาทางนี้นะผม ฮะ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับผม เออ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้แต่แรก อ่า ดันเข้าไป ดันเข้าไป อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เสร็จ แล้วก็วางบล็อกปิด วางบันไดเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ เนี่ย ทีนี้ก็จะง่ายขึ้นละ ปุ๊บ เวลาออกปุ๊บ ก็หันหน้าออกไปเลย อ่า ออกได้เลยนะครับผม อ่า ก็ทำประมาณนี้นะ สำหรับใครจะทำต่อก็ทำต่อไปนะ ทำต่อไป เป็นชั้นๆนะ อันนี้ก็ อันนี้บล็อก อันนี้คือบล็อกที่รถอยู่นะ ก็นับขึ้นไป สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ผมวางบล็อกที่ห้านะ ก็ต่อมาอย่างนี้ สำหรับถ้าจะทำแบบนี้เนาะ วางด้านนี้ผมว่าน่าจะดีกว่า อ่ะ ต่อขึ้นมา โอเค ต่อขึ้นมาอีกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ ต่อขึ้นมานี่ อ่า โอเค ทีนี้ก็วางรถราง อ่า ให้ไอ้แบบไอ้วางรถไอ้รางเนี่ยต้องวางบนบล็อกที่ระดับเดียวกับบันไดนะครับ วางชุบใส่เข้าไปปั๊บ โอเคแล้วก็บันไดมาหันหลังกระโดดแปะโอเคแล้วต่อจะทำเป็นชั้นอะไรก็ทำนะฮะ อันนี้โอเควิธีขึ้นก็ขึ้นปึ๊บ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  ปึ๊บนะถ้าคลิกขวาไปติดสนี้แบบนี้แสดงว่าระยะผมทำผิดนะระยะมันเยอะเกินไป ก็ลดลงมานะไม่ยากไม่ยากลดลงมา ปึ๊บหนึ่งระยะแล้วก็วางอย่างนี้อย่างนี้ตีลงมาให้มันไหลลงมานะฮะตีให้รถรางไหลลงมาแล้วก็ลดทุกอย่าง ลงมา เสร็จนะฮะอ่า โอเคก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บได้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้แสดงว่าได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับการทำก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับ เจ้าไอ้ตึงๆอันนี้นะฮะก็ดูจากอันนี้เอาแล้วกันนะฮะ โอเคดูแค่นี้นะฮะก็มีแค่อ่ามี เพิ่มมาก็คือ trapwire hook กับ string นะฮะให้ วางอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยนะแล้วก็ต่อ redstone มาข้างหลังนี่นะดูตามแบบเลยฮะโอเค นะครับมีแค่นี้นะฮะไฟจะเข้าตรงบล็อกนี้นะครับบนนี้ก็จะมีเลสไฟนะครับผมเสร็จแล้วก็ ทำเสียงติ้งตึงติ้งตึงตึงนะฮะแล้วไฟนี้ก็ส่งมาข้างล่างนี้ให้มีไฟด้วยนะเพื่อความเท่นะครับผม โอเคนะมีเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ subscribe นะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ Comment เอาไว้ผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้